กราบสวัสดีชาว My Mate Kaopod ทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะ ก็กลับมาอีกแล้วกับซีรีส์ Pixelmon เปเช่นเคย นะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะ หลังจาก EP ที่แล้วนี่เราได้ทำการหาหมู่บ้านใหม่ และก็สูญเสีย ทรัพยากรไป ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก็ได้คืนมานี่ก็ถือว่าเยอะนิดนึงนะ ได้คืนมาครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งประมาณนั้น ก็สำหรับ EP นี้นะครับ เราดูในโปเกเด็กเราก่อนนะครับ ตอนนี้เราจับไปแล้ว 23 ตัวนะครับ ที่แบบว่าเป็นของเราเองนะ ไปแล้ว 23 ตัวนะครับ แต่ว่าเจอเนี่ยมา 67 ตัวนะครับ ซึ่งผมในวันนี้นะ คิดว่าอยากจับให้ได้ 40 ตัว ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป จับ โปเกมอนเลย ซึ่งเรามี ดักบอลเนี่ยเยอะมาก ผมก็จะจับเลยนะ พวกที่เกิดตอนกลางคืนนะครับ อย่างเอาไอ้นี่กันเลย เดซึมาสึโอเค มาครับ เรียบร้อยติดครับ ติดชาครับ ยังไง ใช้ดัสบอล 2 3 เรียบร้อยครับ ติด อุ้ยแซนปังอ่ะ แซน แซน จับร่าง2ไม่ได้จับร่าง1ได้ไหม โอ้ โหโลโลโลเอา ตายอ่ะ ไม่ตาย โอเค จับ ว่าจะใช้ ดาร์กบอลเป็นหลักอะแต่แซนปังเนี่ยมันไม่ ส่วนใหญ่มันไม่เกิดตอนกลางคืนนะ แต่เราใช้เพราะว่าลด สักนิดนึง มันเยอะแล้ว โอเคครับผม ก็อยากจับนะ ลองไหม เวล50เลย ไฟแฟงหลัง โอ้โห โอเค 11% มา ลองสุ่ม ดักบอลดู ฮึบ ยังไง ถ้าจับได้นี่ ได้ทั้งร่าง1ร่าง2เลยนะ 1 2 3 อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ โห ได้ทั้งร่าง1ร่าง2เลย โอเค เราจับได้ทั้ง ร่างแรกแล้วก็ร่างที่2เลยนะครับ เป็นแซนปังกับแซนแมน ใช่ไหม ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าเป็นธาตุทรายนะ แอมเบอร์ไปก่อน ก็มีท่า Quick Attack นะ ตัวนี้ โอ้โห โอเค ได้อยู่ ปึ๊บ เกรดบอลครับ ซูมหน่อยซูมหน่อย 1 2 3อีกทีหนึ่งเรียบร้อย สุดยอดครับ ตัวนี้ร่าง3ก็ สุดยอดนะ ผมชอบมันเหมือนแมลงดี น่าจะเป็นธาตุไฟกับแมลง เกตบอลไปครับ เมราว่า อีกทีหนึ่งเรียบร้อย จับง่ายจับง่าย โอ้โหท้าในนี้เลยเหรอ เฮ้ยติดธาตุไฟเหมือนกันโอ้โห damage ก็น้อยเลยดิ เซ็งแซบคืออะไรวะ จะได้อันต้าบอลเลยเลเวล44อย่างงี้ ต้องเสี่ยงอ่ะ อ้าวเรียบร้อยครับ ง่ายๆเลย easy easy โอ้สกอร์เปียนตัวเล็กโอ้โห พูดถึงแม่ก็มาเลย เหมือนอยากให้จับเลยไหม ตัวนี้น่าจะเกิดกลางคืนนะสกอร์ปีเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้อุสุรง มันไอ้นี่เลยวะ แซนทูมไป
Windumba.
พอ อันต้าบอลเลย เวล50นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ปึ๊บ 2 3เรียบร้อย อู้ อะไรเอวิโอซ่า <laughs> ใครร้องวะ 1 2 3อีกทีเรียบร้อยครับ โอเค ตีแรงมาหน่อย นี่น้องคนนี้น้องไฟฟ้า ปาจิดิสึ speed เดี๋ยวเราอะ fast ball ไป speed น่าจะเยอะนะ หวังว่า 2 3 4เรียบร้อยครับ Stuck out วิ ตัวอะไรอ่ะ พาวมี่เหรอ พลิกบอลเลยครับ น่าได้นะ ถ้าไม่ได้เนี่ยหมดความขลังละพลิกบอล5 เท่าไม่ได้อะแปลก พาวเมาส์อู้ เอาแม่งหมดอะตอนเนี้ย พาวเมาส์เหรอ มีควิกแอคแท็ก
Drifblim.
อีกทีนึง ถ้าไม่ได้เนี่ยเก็บไว้ให้กับตัวอื่นแล้ว หนึ่ง เอ้า Matchmaker ครับ ขู่แล้วมา ใช้เลเวล1ครับ ขู่โดยการใช้เลเวล1ปึ๊บ ปับปับ ปับปับ กลัวดิ Get in the ball little one ครับ ฮะ มันเป็นหาอะไรของมันวะ อุ้ย ธาตุพืชใช่ไหม เอาซาฟารีนะ มีท่าเมกาเดน ตัวเนี้ยมันโหดนะ เข้าไป PVP กันบ่อยนะ ในเซิร์ฟแบบ ร่างสองมันนะ ที่เป็นร่างต้นไม้ ร่างต้นมะพร้าวนะ2 3 4เรียบร้อยครับ ธรรมะ เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็ดป่ะ น่ารักอะ ฮะ ตอนนั้นครูนี่ ทำไมเดินได้อะ พลิกบอลไป ฟืบ ฟ้าบไป 2 3อีกทีหนึ่งเรียบร้อย ทำไมมันเดินได้อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ดักแด้อ่ะ เฮฟวี่ปะตัวนี้น่าจะหนักนะ หนักหรอมั้ง2 3อีกทีหนึ่ง เอ้า เฉยเลย เวทลิฟเฟอร์ เอ้ย เวทลิฟเตอร์ โอเค ตอนนี้เราดำเนินมาถึงเท่าไหร่ครับ 39 ครับ ตัวสุดท้าย โกดีหน่อย เอาดีไหม ถ้าไม่เอาโกดีนี่ก็คงไม่มีแล้วนะ
Goldeen, Goldeen.
ปลาคราฟครับ เป็นคราฟเป็นตัวปลาคราฟ
Goldeen, Goldeen.
อู้ ฮึบยังไง ฮึบดูมาแล้ว 1 2 3 ค้าง 4 ครับ Into the deep ก็ สรุปก็คือจับมา 40 ตัวเรียบร้อยครับ ก็ตามนั้นครับ งั้นเอาเป็นว่า ก็จบคลิปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปหาหมู่บ้านต่อหลังกล้องนะครับ ก็ใครที่อยากจะติดตามซีรีส์ Pixelmon ของ My Mate Kaopod พวกเราต่อเนื่อง ต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับ EP หน้า EP ที่ 5 เรื่องราวซีรีส์นี้จะเป็นต่อ ได้ยังไง อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ก็เกิด accident นิดนึงนะครับ เมื่อกี้หลังจากลงคลิปไปได้นิดนึง ก็เกิดทำการซาเซียนเกิดนะครับ แล้วเราก็ ว่าจะจัด สักนิดนึง นิดนึงนิดนึง ซาเซียนเป็นธาตุพืชนะครับ ผมก็จัดให้เลยครับ ธาตุดิน ธาตุหิน โอ้โห เบเฮมอธเบรด เบเฮมอธเบรด แฟนซัมฟอร์สไป โอ้แวเนช แม่งแวเนชบ่อยจัง ไม่มีท่าที่ไม่เข้าเลยครับ เพย์แบ็กไป เรียบร้อยครับ เบมอสเบดอีกแล้ว ปึ๊บ เกียร์ดอส อ้าว มันเป็นธาตุพืชด้วยว่ะ เกียร์ดอสกูธาตุน้ำ เบมอสเบดนี่ขนาดแม่ง is most very aggressive นะ ธาตุพืชก็ต้องกลัวธาตุไฟ ปึ๊บ เข้าไหม ก็เข้าแหละ ก็เวล 26 กับเวล 70 อะนะ เข้าต้อง 10% ก็ต้องเข้าแหละ แต่ก็โดนเบเฮมอธ เบดเช่นเคย มามีเพตตี้ มาให้หมด แม่งหมด อัพโรไป ครัช โซล็อกมา สิ่งเดียวสุดท้ายแล้ว ล็อกโฟเรส เพิ่มสปีดให้ตัวเอง แต่เวลมึงเนี่ยคนละชั้นเลย สปีดมันก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้ว ปึ๊บโอ้ Confusion ครับเป็นไงครับเข้าไหมครับ แน่นอนครับว่าไม่เข้า Morning Sun เลย ปึ๊บ โอ้ HP is full ครับ Hypnosis ฆ่ากูเถอะ Head Fallen โอ้ย เอานอนเหรอ นอนอย่างนี้ ไปหนึ่งอันต้าบอล ผมจะเล่นแหละผมก็รู้ว่าไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เอ้า เอ้า จบ EP นี้เพียงเท่านี้ครับ